ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ผมเองนะ วันนี้มาอยู่กับเกม Dirty Trip นะฮะ Dirty Trip อีกแล้วเหรอ Dirty Trip อีกแล้วเหรอ เออ มาเอาไอ้เหี้ยอะไรมาเติมมา ด้านบนน่ะ มาของน้ำมันเว้ย เติมเร็วน้ำมันอ่ะ โอ้ เออ เติมน้ำมัน แล้ววันนี้เราจะมาทำภารกิจการรับรถฟรีกันนะ โอเค วันนี้ก็ลงแล้วนะ ปาด เติมน้ำมันหน่อย รอบนี้เราใส่เป็นเครื่องยนต์รถสปอร์ตนะครับ เพื่อความเร็วซิ่งนะ เดี๋ยวว่าวิทย์จะสวัสดีคนดูยัง
สวัสดีครับ
กังฟู กังฟูเทน อันนี้น้องคนนั้นเป็น FC เหมือนกันนะ ชื่อว่า อะไรวะ ชื่ออะไรนะ ตุ้ยนุ้ย เออ ตุ้ย ตุ้ย ดุยนุ้ย ตุ้ย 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 เติมน้ำมัน
เนี่ยตรงนี้
หมดแล้ว น้ำมันหมดแล้ว
รถก็หมดแล้วเหมือนกัน
สตาร์ทเครื่อง เฮ้ย อย่าไปอยู่ด้านหน้า ถ้ามึงตกกูไม่รับนะ กูจะไปตกกูไม่รับเลยนะ แล้วแต่ละกันตกกูไม่
ถ้าตกมันก็ตกไปพร้อมกับรถนี่แหละ เฮ้ย เขาอาจจะแก้เราก็ได้เนี่ย แก้เราหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไรแล้ว
โอ้ย มันตั้ง 140 เมื่อวานเนี่ย 180 80 อยู่เลย
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
80 เหมือนเดิม ความเร็วมันตันที่ 80 เครื่องยนต์รถสปอร์ตอะ
กลับ กลับ กลับ
ทำไมอะ
ตอนนี้ยังทัน ตอนนี้ยังทัน
ไม่รอนะฮะ
กลับเลย
เปลี่ยนเครื่องดีกว่า จะเปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนเครื่อง แต่ว่าอัตราเร่งเร็วนะ
เร็วแต่มันไม่แรงไง ชี้ด้านหน้ามีหิน
พี่อเล็กไม่อยู่ พี่อาเล็กไม่อยู่ มีอะไรไม่อยู่นะคุย
เนี่ยกลัววิ่งยังเร็วกว่าอีกเนี่ย
เอ้ยอะ จะติดอีกแล้วนะ กูจะติดอีกแล้วนะก็บอกกูได้เด้อเออเอออ่ะคุยคุยรถรถรถคุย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 เอ้ยความอีกแล้ว
ตูมก็ลุ่มตูม อันนี้ไม่ใช่ความผิดกูนะ
รถมึงจะไปไหน ถอดฝาทิ้งแม่งเลย เอาเครื่องยนต์ออก เปลี่ยนเครื่องกันเถอะ เอาเครื่องยนต์เต่าทองนี่แหละเครื่องยนต์เต่าทอง140 160เลยแหละ เครื่องยนต์ทองมันให้140
เต่าของยมมันแรง
เพื่อนมาบอกแล้วว่าน้องเต่าทองทุกคนประกาศทุกคนเลยนะฮะน้องเต่าทองโดน nerf นะครับน้องเต่าทองตอนนี้โดน nerf นะโดน nerf น้ำมัน โดน nerf ยังไงหรอน้องเต่าทองโดน nerf คือน้ำมันกินแล้วนะ สำหรับด่านนี้นะฮะ น้องเต่าทองปกติน้องเต่าทองจะไม่กินน้ำมันเลยนะทีนี้เคลมเขาปรับใหม่ครับน้องเต่าทองกินแบบคูดกินเลยกินแบบวบวบวบเลยนะตอนนี้น้องเต่าทองกลับเป็นรถไก่แล้ว ใครบอกว่าน้อง
เจชี้หยุดก่อนหยุดก่อน
ทำไม
หยุดก่อน
ทำไมอ่ะ
ว่าล้อใหญ่ติดไปด้วยไหมเผื่อ
ไม่ต้องหรอก
เผื่อ
มันไม่แรง
ไว้ก่อน
ถ้ามันเอาเครื่องนั้นมาติดด้วยได้ไหม
อืม วิธีให้เบรกรถง่ายๆ พี่ถอยมาล้อใหญ่หน่อย
เปลี่ยนร้อยเราความเร็วยังแรงอยู่เลย มา
มานี่
จะไปเปลี่ยน
เอาล้อใหญ่พกไปไว้ก่อนถอยหลังมาหน่อย
ไม่ถอย
ล้อใหญ่พกไปไว้ก่อนเผื่อมันไม่แรง140ค่อยเปลี่ยนเป็นล้อใหญ่
ไม่ มันรอบที่แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนเป็นล้อใหญ่
เปลี่ยนนะรอบที่แล้วเปลี่ยน
รอบนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนโอ้น้ำมัน36 ลิตรพองเด็กขนาดนี้โอ้ เติมไป36 ลิตรดูน้ำมันเหลือ
อะไร
1.9 1.6 1เหลือ 1.6 ขับมา30 เมตร
ฮะเหลือเท่าไหร่นะ
ตอนแรกกูเติมตอนแรก
1.6 ไอ้เหี้ยแดกชิบหาย
ไม่ลด น้ำมันลดเยอะมาก
ตอนนี้เรา
น้ำมันคือกินมากเลย น้ำมันกินมากเลย
อันนี้ยังไม่ได้โม้ใช่ไหม1.6
เอาฮอไปดีกว่าไปนี่ เอารถคันอื่นไปดีกว่าวะดูละ มีปืนใหม่เพื่อน
อันนี้มัน
อ่ะโอเคเย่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 อาวะโอ้ยอ่ะเออไอเยี่ยมนะอูไอปืนใหม่อ่ะ ไอมีปืนใหม่ อันนี้เป็นปืน
แล้วมีปืนมึงติดระเบิดเอาไว้เลยพร้อมความใส่อะ
น้องรักเธอเท่านั้น ยิงปืนจะระเบิดไหมครับยิงระเบิดจะระเบิดไหมระเบิดหรอ ไม่ระเบิดหรอก หลงรักเธอเท่านั้น นี้ ก็ถ้าระเบิดไปนะ โปงลางวิ่งระเบิดไปแล้ว จอคิว ระเบิดใครวะเนี่ย
ระเบิดกูเองเอามาทิ้ง
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวระเบิดรถทิ้งแป๊บโปงลาง ไม่อยากเอาอะ อยากขับรถตู้ยกล้อมากกว่า ตรงนี้แบบมันจะได้ น้องรักเธอเท่านั้น ไอ้เครื่องยนต์รถสปอร์ตอะดีสุดแล้ว แค่มันจะไม่แรงก็ช่าง หัวใจ ยองเธอเป็นคนยืนพอ เอ ไอ้เหี้ยรถ คุย น้องรักเธอเท่านั้น
นี่ดันรถแบบสไตล์คนไทยไอ้เหี้ยดันทีแม่งไม่ปิว
ดันนะครับดัน โวซื้อแกงจะไปเลงได้ฟัง นอนซื้อแกงจะเป็นแรงได้ไง นอนซื้อแรงจะเป็นแรงได้ไป แต่ถ้าตายมันมีระบบดูคนใหม่ขึ้นมานะแต่ว่าวิถ้าตายมันจะมีระบบใหม่มาคือระบบเวลาตายอ่ะ เวลาตายสามารถดูมุมมองได้ โลก
ฮะ
รัก สามารถดูมุมมองคนอื่นได้ไง ลงมา ลงมา นี่แน่ลงมา ลงมา นี่แน่ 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 อันนี้แน่ หลงรักเธอเท่าแล้วนะไม่รู้ไง
นั่นนะเครื่องยนต์อะไรอ่ะ
โอ้ย โอ้ยไกใจจ้า
โอเครู้เลยเครื่องยนต์อะไร
อืม
ใช่
ไปกันเถิดรักเธอเหลือเกินใกล้ชิด
เอา
วันนี้มันตรง6,600 เมตรมันมีที่ภารกิจรับรถฟรีไง พวกเราต้องไปให้ถึง กูอยากได้รถฟรี ทำไมเครื่องมันแปลกๆปืนยิงไข่ทองคือว่ายิงอ๋อปืนยิงไข่ทองก็คือปืนยิงเครื่องยนต์ยิงเครื่องยนต์
ไม่
ปืนยิงเครื่องยนต์เหรอ ความเร็วสูงนะเพื่อน
เริ่มแล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว20
ผมมองแล้ว
20แล้ว60ถ้ามันตันนี่80เปลี่ยนล้อเลย แป๊บนึง
กูว่าใส่เครื่องเดิมดีกว่าป่ะเพื่อนกูว่าไม่เกี่ยวกับเครื่องเกี่ยวกับล้อ แล้วเอาเครื่องรถแล้วเครื่องรถสปอร์ตมันไหมเครื่องรถสปอร์ตมันเร่งเร็วกว่า
ใช่
เอาแล้วเครื่องรถสปอร์ตมาไหม
โอ้เลย15.2กูรู้ละมึงดูฝาน้ำมันเปิดไง
เปิดฝาน้ำมันไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทอทอทอมันทอ เรียนชิปหอยการช่างชิปหอยการช่าง ชิปหอยการช่าง ประกอบตรงนี้แล้วก็ไปตัดตรงนั้นตัดตรงนั้นแล้วประกอบตรงนี้ เอาล้อเก่าติดอยู่ด้วย จะปิด
ล้อหายงั้นเหรอ ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ถ้าเรามีตายอีกเดี๋ยวเอารถบ้านมาเลย
น้องน้อง FC เดี๋ยวน้องดูนะจับตาจับมือนะโอ้โหแล้วแม่งเร็วจริง
รถสปอร์ตทำไมแล้ว ก็มันเครื่องยนต์รถ
80แล้วโอ้แล่นแล้วเอ้ยเล่นจริง โอ้120 120โอ้110อ้าว
โอเค แต่มันเร่งเร็วไหม
มันมีเครื่องยนต์จริงด้วย มันมีเครื่องยนต์จริงด้วย
แต่มันเร่งเร็วเนี่ยกว่านะ
ใช่
มันเร่งเร็วแต่
เร่งเร็วแต่มันไม่แรงอ่ะช่วงท้าย เองจะเอาแรงช่วงต้นหรือแรงช่วงท้ายล่ะ
ไม่รู้
เร่งได้ทีเครื่องยนต์โอเค
ฮะเลือดไม่ลด อ๋อ ใส่หน้าแบบนี้ก็ได้เหรอ ใส่หน้าแบบนี้ก็ได้เหรอ ใส่หน้าแบบนี้ก็ได้
เออเราได้เอาเครื่องยนต์เก่ามาไหม
อืมไม่
ตามนั้นคือจันทบุรี ไอชี้ขออาหารหน่อย
ไม่มีอาหารกูให้ FC แดกหมดแล้วรอบที่แล้ว ให้มาสตาร์ทเครื่องไม่ได้วะ
คิดเหมือนที่กูคิดไหม
เริ่มใหม่ครับอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งออก เอาคันอื่นไป
นี่ไอชี้เนี่ยภาพโคตรเท่เนี่ยมีล้อหมุนอยู่ข้างๆด้วย
หาไม่พอหรอก อีหน้าหลังหมาเอารถบ้านไปจบเลย
เออรถบ้านไปเถอะ
รถบ้านไม่ค่อยกินน้ำมันหรอกแต่ รถบ้านไม่ได้ออกมันไม่ใช่ไม่ได้ออกรถบ้านยังไม่เห็นออกมาจากโหมดนี้เลยวะโหมดทุ่งหญ้าเนี่ยเห็นออกมาจากทะเลทรายก็น่าคอยดูนะเห็นไหมมันมีมุมมองใหม่ สามารถกดดูคนอื่นได้
เอาไปกดไม่ได้เขาเกนี่หว่า
ก็มันตะไม่ได้เกตคนอื่นตายหมดแล้วฮะทำไมสิอ๋อคนอื่นเขาตายหมดแล้วไง ถ้าคนตายหมดแล้วกดไม่ได้เพื่อนต้องร้อยคนห้ามตายก่อน
กูเกลียดเกมนี้ว่ะ ตอนนั้นมันเคยตอนที่กูกดออกรัวๆใช่ไหมแล้วกูบอกเออไปกดเกิดใหม่อ่ะแล้วมันก็ออกให้กูเลยเว้ย
หลง หลงแล้ว
แล้วรู้สรุปเกิดใหม่กูหายเว้ย
ไปหาเตรียมปืนใหม่ก่อน เอาปืนไปทิ้งนะ ทหารหายหมดเลยเอาไปแดกให้ FC แดกหมดแล้ว
เออ ไม่ชอบคลิป
นะไม่ยอดใจ หัวใจที่ดวงนี้ นอง ควรยืดครอง ลืมไปว่าตัวเองอ่านคลิปอยู่ก็ไม่ได้สนใจเลยนะโอเค นี่ฮะฮะฮะ อีกรอบมันก็รถบ้านมัน
ตายบรรลัยรอบเดียวลืมไม่ใช่สนิทเลย
เออปะไปกันลุยลุยลุย โอ้ยเปิดประตูเอารถบ้านไว้นะรอบนี้รถบ้านโหเดี๋ยวเดี๋ยวรถบ้านมันไม่ได้ออกงานเลย ไม่รู้ว่าจะใช้งานได้ดีหรือเปล่าโอ้ยังดีนะที่มันไม่ได้ติด น้องเขียวหวานหายน้องเขียวหมุนอยู่ไหนวะ แอบ โอเคไม่เป็นไรแล้วเครื่องยนต์น้องเขียวหมุนอยู่นี่เหรอแล้วเครื่องยนต์รถบ้านอยู่ไหน เครื่องรถบ้านอยู่ไหน อยากเครื่องยนต์รถบ้านคุณล่ะ
เครื่องยนต์รถบ้านจะอยู่ข้างๆรถบ้าน
อยู่นี่นี่เอง เอาไงดีมันอยู่ตรงเนี้ย จะเอาระเบิดมาไหมวะ จะเอาระเบิดมาไหมวะได้เอาระเบิดมาไหมวะเอามาอยู่นี่วะเอามาอยู่นี่วะ
ไม่เอามาแล้ว
เอามาอยู่นี่วะเอามาอยู่นี่วะเอามาอยู่นี่วะ ติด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 กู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  และอาฮะ โมโมอา ตรงเนี้ยมันเหยียบมันวางไม่ได้ไง เอาอันนี้ออกไปดิกูจะโมโมอานั่นนะ โมโมอา เครื่องยนต์มันอยู่ตรงนี้ พี่ หลงรัก เรียบร้อยแล้วนะเพื่อน
แน่ใจได้ไงว่านี่คือเครื่องยนต์รถบ้าน
เออมันอยู่ข้างๆไงมันอยู่ด้านหลังเหรอ
ใช่นี่แหละเครื่องยนต์รถบ้านถูกละ เครื่องยนต์รถบ้านมันจะอยู่ใกล้ๆกับประตู
อะไร
Open the door ตอนนี้เป็นเครื่องยนต์รถบ้านหรือเปล่าของเขียวหมุนใช่ไหม
น่าจะของเขียวหมุนนะอยู่ข้างๆรถเขียวหมุนนะ อยู่ด้านหลังรถเขียวหมุนเว้ยมันไม่ได้อยู่ข้างๆอยู่รถข้างๆหลังเลย ให้ครับครับครับ
ใช่แล้วครับฟู FC
เติมน้ำมันเร็วน้ำมันมันมีสาม
รถบ้านสามารถข้ามน้ำได้ไหม
เออหน้าสูงนะหน้ารอ เอิมแต่ว่าตัวละ
เติมให้หมดเลยละกัน
ไอตัวละครเรามัน มันข้ามได้ แต่เรานั่งต่ำนะเพื่อน เรานั่งต่ำนะ ไอวอลวิสรถมันต่ำ
เก็บไว้เลยแล้วกันทาง
รถนั่งต่ำเฉยน้ำมันเหลือไว้ด้วยหนึ่ง
เดี๋ยวนะรถบ้านมันสูง ไอเดี๋ยวรถบ้านมันยาวแล้วมันจะขึ้นสะพานได้เหรอ
สะพานไหนสะพานไหน เออว่ะเออว่ะ
ก็สะพาน 5,000 เมตร
เอ้ยเฮียแล้วไม่รู้อะเอามาลอง
สะพานมันพอดีกับรถสปอร์ตแต่รถบ้านมันขนาดนี้
ลองดูเพื่อน เราต้องวัดใจ เอาเครื่องยนต์สำรองหม้อน้ำสำรองไปไว้ด้วย
สกลัวน้ำมันไป
นี่น้ำมันอยู่นี่น้ำมันที่
ที่กูจะบอกก็คืออะไรรู้ไหมกูจะทำให้เนี่ยเป็นรถบ้านจริงๆเลย เจออะไรกูเอาไว้หมดอะ
ทำไมมีเอ้าทำไมมีสี่ถังวะทำไมมีสี่ถังวะ
เอ้าก็อย่าลืมนะ รถบ้านรถอันนี้ แล้วก็รถเขียวหมุนแล้วก็ที่บ้านอีกหนึ่ง
เออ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 ว่ะเติมกันนี้เติมมาเลย
มึนปะเนี่ย
เดี๋ยวไปว่ามันมีสามคัน แต่วันนี้ก็ได้น้ำมันเยอะเลยดิ
มึงใจร้ายอ่ะ
พิษ FC V S บอสสายฟ้าพีพีพีครับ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 
ใจร้ายอ่ะ
มันยังไม่ถึงเลยเนี่ยล่ะ20 นาทีแล้วเนี่ยมันจะถึงไหมล่ะ ดูดิ20 นาทีแล้วยังไม่ถึงเลยอีวีจะคิดว่าจะมาได้เหรอบ้าขึ้นรถมา
เครื่องยนต์สำรองเมื่อสำรองเตรียมไปด้วยใช่ไหม
เอาเตรียมดิเอา เตรียมเตรียมไม่เตรียมไม่ได้
หม้อน้ำอยู่หลังรถเนี่ยเครื่องยนต์อยู่หลังรถเนี่ยขนไว้หมดเลย
เอาละ ถ้าไม่ใช่ความเร็วจะไม่160ถ้าความเร็วอัตราถ้าอัตราเร่ง ถ้าอัตราเร่งช้าแล้วความเร็วไม่แรง
โอ้ว้าโอ้ว้าโซมสลายโอ้ว้าโอ้ว้าโอ้ว้า
เฮ้ยมานั่ง เอาใครขับนี่ ข่วยนี่เดี๋ยวตกแม่ง
โอ้ว้าโอ้ว้านะน้อง
น้องฟีไม่ยอมนั่ง
ปิดประตูด้วยครับแกะ
งงละ
รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะมองรถที่มันสูงอย่างเงี้ยดีใจ สบายเยอะ ก็ใส่ล้อใหญ่ดิ เราจะได้ขนน้ำไง
กลายเป็นรถมันจะกลายเป็นรถขนน้
เออว่ะ เออสะดุด
ำทำมาคว่ำตอนนี้เสียละ เหมือนเริ่มไม่ใช่แฮะ เครื่องรถบ้านพ่อมึง
เดี๋ยวดูความเร็วรถบ้านจะเป็น160 ถ้าน้อยกว่านั้นไม่ใช่
ถ้าไม่ร้อย ต้องอัตราเร่งต้องเร็วด้วยนะ
อันนี้ใช้ได้อัตราเร่งอะใช้ได้แต่มันจะถึง160หรือเปล่า
ถ้าไม่ถึงก็ว่าไม่ใช่ละ กำลัง ล้างขับไป160ถ้าเลย160คือเครื่องจะคันอื่นละ
160เมตร ใช่แล้วแหละ
เออบ้านแวะดีไหมอ่ะไม่ค่อยแวะดีกว่า
แวะดิแวะทุกอันแวะทุกอัน
อย่าแวะได้ไหมอ่ะไม่อยากแวะเสียดายความน้ำมันนะเสียดายความเร็วเครื่องบินมาหนีแล้ว
แวะบ้านเลยต้องแวะ
มันหยุดไม่ได้
เราไม่ตาย
มันหยุดไม่ได้
เดี๋ยวดิ
เป็นไงสะบัดโชว์เลย
เออชนต้นไม้ไปแล้วหนึ่งดอก บ้านหลังใหญ่ขนาดนั้นเราแวะเดี๋ยวเราขนของขึ้นรถคันนี้ด้วยเดี๋ยวอย่าลืมนะว่าคุณจะทำให้มันเป็นรถบ้านจริงๆเลย
หัวส้วม
ใช่แล้วก็อาหารอยากให้เต็มรถเลย
หลงรักเธอเท่าแล้วนะ
โอเคครับฟู่ใครเก่าเข้ามาครับฟู่ เดี๋ยวทำไมกูวางกระเป๋าบนหลังคารถบ้านแป๊บกูพยายามวางอยู่อึ๊บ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 วางไม่ได้ช่างไหมแล้วกูหยิบอะไรมาประตูเรืองแสง
เปิดประตูให้กูเดี๋ยวนี้มึงเป็นคนเปิด เฮ้ยเปิดเองก็ได้วะ
Heavy machine guns
เอา หนูนาไปอยู่เลยด้านนอกเอา นี่หนูนะอยู่นี่ เข้าไปเลยหนูนะเข้าไปเลย
เฮียปืนเอาออกไม่ได้เฮียปืนเอาออกไม่ได้เฮียละเฮียละปืนเอาออกไม่ได้
ที่หลงรักที่ทำอาหารและตอนนี้คืออันนี้คือที่ทำอาหารนะครับหลงรักที่ทำอาหาร
เออทำไมกู กลัวปืนแก๊สลิงออกไม่ได้วะ
ดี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 เอาไม่ได้ เอาไม่ได้ก็จะดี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 นะเพื่อนดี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  ที่หลงรักเธอ
ไปกินข้าวไปแบงค์ละ ไปบ้านเจ๊หวัง นี่เอา วางละวางก่อน
หนีออกไป
วางเนี่ย หาคนเพื่อนมาเหรอ เพื่อนมานี่นะ เพื่อนมานี่นะ ล็อกประตู ไหนว่าจะคนนะ ล็อกประตู ตอยได้เหรอ กูว่ากูเป็นมือชิงไม่ได้ เฮ้ยแม่ชีนกันกู ซื้อ FC ก่อน FC หิวอะ
หิวก็มาเอาเอง
เคยเป็นอย่างนี้เปล่า
ก็กินสิ ก็กินสิจบนะ ขอนับห้อง
อะไรไม่ได้เลย
FC ไม่กินก็ช่างอ๋อมันบั๊กเพื่อนบั๊กคือบั๊กมันแบบนั้นมึงออก Roblox แล้วก็กดเข้า Roblox ให้ไวที่สุดออก Roblox ไม่ใช่ออกงั้น กดออก Roblox แล้วก็นับถึง1ถึง10 1ออกเลยออกก่อนกดออกแล้วจะรีบเข้านะ อ่ะเข้าออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เข้ากลับเข้า ได้ยัง ได้ยัง
กูได้เป็นอ้าวไม่ได้เหมือนเดิม
ก็ทำค้ำอีกรอบนึงทำซ้ำทำซ้ำเกิดใหม่ไม่ได้ช่วยนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เข้าอีกรอบ ยังไงพวกมึงจะเป็นตัวถ่วงแล้วมึงก็จะไม่ได้ปืนเลยค่ะ อย่างภาพก็ปืนสายฟ้าปืนอะไรมันก็ไม่ได้อ่ะอีกรอบหนึ่งอ่ะรอบนี้อันนี้กูจะนับให้ช้าละออกอีกรอบหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้อีก ไหนกูลองหยิบ
ได้จะเอาอย่างนี้กูใช่ไหม
เดดีเดดีเดดีเดเดดีเดดี
กูจัดให้เลย15 วิ
15 วิ
ไม่หลุดก็ถือว่าบุญ
15 วิ15 วิของแท้ครับ15แม่ง
เครื่องน้ำเงินมันออก30 วิยังไม่เป็นไรเลยนะ
เอา ในวอลวิทกูจะบอกนะว่ามันต้องออก Roblox เข้าใหม่มึงออก Roblox เข้าอะไรเลยมึงออก Roblox แล้วก็เลื่อนทิ้งเลยแล้วก็ค่อยเข้าใหม่ โอเคทุกคนวันนี้บ๊ายบายนะคะทุกคน